วิธีการปิดฝากระโปรง BMW ที่ถูกต้องมาดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับผมจ๊อบนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการปิดฝากระโปรงรถยนต์ BMW คันนี้เป็น iX3 นะครับ อันดับแรกดึงฝาลงมาก่อนนะครับ ให้สูงประมาณจากตรงเนี้ยจากห้องเครื่องจนถึงฝากระโปรงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเซนติเมตรนะครับ แล้วใช้มือข้างขวาหรือมือที่เราถนัดนะครับ กดไปที่โลโก้ BMW นะครับ แล้วมืออีกข้างหนึ่ง ไปทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ จังหวะเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องปล่อยมือข้างซ้าย แล้วก็กด โลโก้ลงไปนะครับ กดไว้ให้มันลงไปนะครับหนึ่ง สองสาม มันจะสนิท เป๊ะๆเลยนะครับ แล้วผมจะแนะนำวิธีที่ผิดนะครับ วิธีที่ผิดก็คือเวลาปิดปุ๊บ บางคนจะชอบทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ฝ่ามือกดนะครับหนึ่งสองสามปุ๊บ แบบนี้ก็ปิดได้แต่ว่าจะมีโอกาสที่ทำให้ บริเวณที่เรากดตรงนี้อาจจะเกิดการบุบเป็นหลักยิ้มได้ แล้วผมจะเสริมวิธีการเปิดฝากระโปรงนะเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะ นี่นะครับ ที่ใต้พวงมาลัยนะครับ จะมีคันโยกอยู่ ให้เราดึงทั้งหมดสองครั้งครับ หนึ่ง สองนะครับ ถ้าดึงแค่ ดึงแค่ครั้งเดียวอ่ะมันจะเปิดฝากระโปรงไม่ได้เพราะมันมันล็อกสองชั้น มีที่ล็อกสองอัน คราวนี้ก็ปิดได้เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ถ้าหากคลิปของผมเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่องจ๊อบนะครับไปด้วยนะครับ แล้วยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ